สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกๆ คน ทางไกลทางใกล้ ลุงลมบ่ได้ไปไซกุ้งครับ <coughs> กำลังเฮ็ดลอบดักปลาไหลครับ ตุ้มดักปลาไหล เอามาติดตามเบิ่งว่าลุงลมเฮ็ดแบบใด ก็เฮ็ดได้หลายอันเลยล่ะครับ มาเบิ่งครับ เบิ่งครับ ได้ 10 อันเลยล่ะพี่น้อง มีเอฟซีว่า ไปไซแต่กุ้งแท้ เปียงบ่ใส่ปลาไหลมา ก็อยากกินปลาไหลเพิ่นว่า ผมก็เลยมาเฮ็ดครับ ส่วนแม่บ้านก็ คุณกับแม่บ้านกำลังเฮ็ดลอบดักกุ้งนะครับ หม่องใดขาด แกก็สิไล่หยิบไล่แต่งให้ครับ ลุงลมกะเฮ็ดลอบของลุงลม งามอยู่เด้อครับพี่น้อง <coughs> นี่ครับ งามอยู่ บ่ทันได้เฮ็ดงาใส่กับเฮ็ดปองใส่หัวอาหารหม่องนี้ครับ หม่องนี้ก็สิเจาะงา เจาะงาใส่หยิบรัดดากนำ มาเบิ่งว่าลุงลมสิเฮ็ดแบบใดครับ ลุงลมกำลังเร่งเฮ็ดอยู่ครับ กะว่าสิเอาจัก 20 อันครับ มาเบิ่งลุงลมเฮ็ดต่อครับ มาเบิ่งลุงลมสิเฮ็ดจั่งใด โอ้ย ครับ พอเฮ็ดออกมาแล้วก็มีเอฟซีโทรมาสั่งแล้วครับ เฮ็ดให้นำแหน่ ประมาณว่า คือหัวดีแท้ เฮ็ดให้นำแหน่ ประมาณว่า เอาจัก 10 หลัง ให้หลังละ 100 พี่น้อง แต่ผมบ่ทันรับปากหรอกครับ เพราะว่าแต่เจ้าของเฮ็ดก็บ่ทันได้แล้วอยู่เนาะ เจ้าของสิใส่ก็ยังบ่ทันได้มีอยู่ ครับ เจ้าของสิใส่ยังบ่ทันได้มีอยู่ สิขายแล้ว <laughs> ง่ากับว่าสันได้เฮ็ดอยู่พี่น้อง ง่ากับว่าสันได้เฮ็ด บ่ได้ลงคลิปไป2 มื้อแล้วพี่น้อง บ่ได้ลง YouTube 2 มื้อแล้ว ค่านี่แหละพี่น้อง ค่า ตุ่มปลาไหลนี่แหละครับ ค่านี่แหละ ตุ่มปลาไหล นี่ครับพี่น้อง เอาก็สิเงียบพี่น้อง ครับ บ่ทันแล้วดอก มาให้พี่น้องเบิ่ง ลุงลมกา สิเอามื้อนี้20 อัน ได้เดี๋ยว10 อันเดี๋ยวอีก10 อันในมื้อนี้ ให้มันแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิ เจาะใส่ ง่า ใส่ง่าเบิ่ง ก็เป็นรุ่นตอนเฮาไปใส่เบิ่งเพราะว่าเฮาไปใส่กุ้งมันก็ลงน้ำอยู่แล้วจังใดก็ เอาไปนำกันเด้ ขายกุ้งขายปลาซิว ส่งเพิ่นก็ได้ขายปลาไหลนำ เบิ่งว่า มันสิเป็นจั่งใด เฮ็ดก็บ่เกิดคือเพิ่นพี่น้อง เฮ็ดก็บ่เกิด หมู่พวกเพิ่นทางไกล เพื่อนๆเพิ่นก็ไปเก็บเห็ดเก็บหยังผมก็หาแต่ปลาซิว กับกุ้งขายอยู่นี่ เลย ย้านเบื่อถึง FC ชาวบ้านผู้เพิ่นติดตามอยู่เพิ่นก็บอกว่าเปลี่ยนอย่างเลยนะเพราะว่า หาแนวแปลกๆมาให้เบิ่งแหน่ประมาณนี้ หมายว่า สิเฮ็ดจั่งใดก็เลย มาได้นี่แล้วครับ เฮ็ดของเจ้าของแล้วจั่งซี้เฮ็ดให้เพิ่น10 อันครับพี่น้อง10 อันเพิ่นสั่งมา แต่ว่า <coughs> เจ้าหนึ่งโทรมาว่าเอาจัก5 อันเพิ่นว่า ก็บ่ซันได้รับปากดอกครับเพราะว่าผมบ่คันผมข้ามาแต่เก็บจังซี่ผมก็สิบ่ได้ไปใส่บ่ได้ไปนั่น อันหนึงอันหนึงนี่ใส่เป็นชั่วโมงเด้พี่น้อง เป็นชั่วโมง ช้าอยู่ครับขนาดตัดไว้แล้วเด้ เอา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ลุงลม ติดตามกันเป็นหมู่เป็นพวกพี่น้อง ให้กำลังใจกัน ขอเฮ็ดอันนี้ก่อนครับ ตอนเสร็จสิ้นแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็เฮาก็สิไปใส่ให้เบิ่งพี่น้อง ไปใส่กุ้งพร้อม ใส่กุ้ง ใส่ปลาซิวพร้อม ใส่อันนี้นำ เฮาจั่งบ่เสียเวลา จั่งใดก็ได้ไปแล้ว เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับ เฮามาชมอีกเทื่อหนึ่งคือ ตอนไปใส่พุ้นล่ะพี่น้อง เอา สวัสดีครับ